สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม 7บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับ นั่นก็คือรูเดียสจากมูโชกุเทนเซหรือเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนั่นเองนะครับสำหรับรูเดียสสาเหตุที่ผมเอามารีวิวเป็นตัวแรกเนี่ย <laughs> เพราะรูเดียสนะครับออกมาหาผมเยอะมากเพื่อนๆนี่ครับ ulti 5/6 นะ ผมก็เลยปั้นขึ้นมาก่อนนะครับสำหรับจุดเด่นของรูเดียสนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวโจมตีเป้าเดี่ยวที่โคตรรุนแรงเพื่อนๆด้วยเอกลักษณ์อนาคตที่ถูกกำหนดไว้นะครับจะสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานของตนเอง 10% ต่ออัศวินพวกพ้องเผ่ามนุษย์ 1 คนที่เข้าร่วมต่อสู้ และเวลาที่พวกพ้องเผ่ามนุษย์ใช้ skill นะครับเขาก็จะมอบลูกแก้วเวทมนต์1อันให้กับตัวรูเดียสนะครับนอกจากนี้ถ้ารูเดียสใช้ skill โจมตีเป้าเดี่ยวนะครับเขาก็จะเอาลูกแก้วเวทมนต์ที่เขาเก็บสะสมมันทั้งหมดเพื่อทำความเสียหายเพิ่มเติมได้นะครับโดยลูกแก้วเวทมนต์1ลูกจะสามารถเพิ่ม damage โจมตีเป้าเดี่ยวได้ลูกละ 20% stack ได้สูงสุด 5 ครั้งหรือว่ารวมแล้ว 100% นะครับยิ่งไปกว่านั้นถ้ารูเดียสสามารถเก็บลูกแก้วเวทมนต์ได้ครบทั้ง 5 ลูกนะครับเมื่อรูเดียสใช้ skill โจมตีเป้าเดี่ยวจะสามารถเพิ่มอัตรา critical ได้สูงถึง 50% บวกกับ damage ที่สร้างนะครับอีก 30% ด้วยนะวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของรูเดียสนะครับอันนี้เนี่ยเข้าใจง่ายครับลูกแก้วเวทมนต์ที่รูเดียสมี 1 ลูกนะครับจะสามารถเพิ่มความสามารถด้านโจมตีของตัวเองได้ 5% นะครับเพราะฉะนั้นสูงสุดที่จะสามารถเพิ่มได้นะครับก็คือ 25% เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะเอารูเดียสของเรานะครับมาเล่นในโหมดสามัญครับและตอนนี้นะครับในโหมดสามัญเนี่ยมันมีกติกาพิเศษด้วยนะครับถ้าเกิดใครที่ไม่รู้เนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรเสียเปรียบครับเพราะว่ามันจะมีเอฟเฟกต์สัมพันธภาพอยู่นะครับเมื่ออัศวินพวกพ้องที่เข้าร่วมต่อสู้ทั้งหมดมีอัตลักษณ์แบบเดียวกันจะสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานได้ 30% นะครับถ้าผมอยากจะใช้รูเดียสนะครับตัวละครที่จะเข้าเล่นเนี่ยทั้งหมดต้องเป็นตัวละคร collabo เพื่อนๆสำหรับรอบนี้นะครับผมก็เลือก 3 ตัวตึงจาก 3 collabo นะครับมารวมอยู่ในทีมเดียวกันนะตัวละครแรกแน่นอนนะครับรูเดียสส่วนตัวที่2นะครับก็จะเป็นนาโอฟูมินะครับจาก collabo พุกาโลนะครับและตัวที่3ครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่หลายคนน่าจะไม่ค่อยได้เห็นนานแล้วนะครับนั่นก็คือลุงจิมฮอปเปอร์ครับจาก collabo Stranger Things นะครับสำหรับเอกลักษณ์ของลุงจิมเนี่ยเมื่อเริ่ม turn พวกพ้องนะครับเขาจะสามารถสุ่มเอฟเฟกต์เข้าเป้าให้กับศัตรู2เป้าหมายได้นะครับซึ่งเวลาที่พวกพ้องที่เป็นตัวละคร collabo สร้าง damage ให้กับศัตรูคนดังกล่าวนะครับจะสามารถเพิ่ม damage ที่สร้างได้ถึง 40% ครับนอกจากนี้นะครับยังมีเอฟเฟกต์ติดพิษเป็นระยะเวลา1 turn ด้วยครับก็อาหารที่กินนะครับผมกินเป็นอาหารหลบหลีกนะมาลองดูครับ3 2 1 go ก็มาครับรอบนี้เรามาเจอทีม7บาปนะครับ โอเค มาดูกันเอาจริงที่น่ากลัวนี้เนี่ยก็คือ King นะใส่เกาะได้ด้วยนะครับแล้วก็โกเทอร์ buff ให้ป่าเนี่ยถ้าเขาดองการ์ดป่านี้น่ากลัวเหมือนกัน โอ้โหนั่นไงการ์ดป่ามาแล้ว หลบหลีกครับหลบหลีก
これはどう？
ตีใครอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โคตรแรงแรงโคตรโคตร ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ครับ มาเดี๋ยวผม โดนโอฟูมินะครับ ไป คงไม่ตายหรอกมั้งรอบเนี้ย โอ้โห boost stat ขึ้นมาก่อนเลย <laughs> โคตรแรง ได้อยู่ได้อยู่เขาก็โดนเจ็บ ถ้าผมโดนหมัดป่าจังๆอีกดอกก็ไม่ไหวนะ โหโกเทอร์มาแล้ว การ์ดอะไรเนี่ย โอ้โหการ์ดป่าขั้น3พระเจ้า ไหวไหมเนี่ย โอ้โห
これはどう？
บินผมบิน เฮ้ยไม่ไหวครับ แรงเกิน โอ้โหจบอันนี้คือจบ ป่าเขายังเหลืออีกใบด้วยนะเดี๋ยวผมเก็บคิงก่อนแล้วกันแบบไหนดีอะแบบนี้ แบบนี้แล้วก็แบบนี้แล้วกันอ่ะไป
僕がやります。それがどうした
ตายไหมคิง โอ้โหไม่ตายครับแต่ได้อยู่น่าจะตายอันนี้ เรียบร้อย ตอนนี้เครียดอย่างเดียวเลยป่าเนี่ย มันจะไป <laughs> มันยืนไม่ไหวครับโอ้โหแทงไปแล้วอะ แล้วคือตอนนี้บันกระโดดมาใช่ป่ะอัตลักษณ์ก็หลุดด้วยนะครับ stat หายไป 30% นะโอ้ my god ลูเดียสผมมันจะไปยืนไหวได้ไง เออ ให้โอกาสหน่อยได้ไหม
これはどう？
เอาจริงนะทำไมการหมัดป่าเขาเยอะขนาดนี้เนี่ย เรียบร้อย โอเคครับมา เรามาเจอทีม7บาปนะครับ เขาได้เริ่มก่อนนะ
ケリをつけようぜ。
โอ้หลบของดัดนรกได้แต่ของป่าเนี่ยเต็มๆไม่ตายครับไม่ตายถึกอยู่ถึกอยู่
これは
โอ้โหสวยมากพี่ดัดเคลียร์การ์ดให้แบบนี้ เอาจริงผมต้องหวดหน่อยแล้วล่ะ แต่เอฟเฟกต์เข้าเป้าคือมันล้างอะดิถ้าผมหวดไปเอฟเฟกต์มันล้างเลยนะครับ แบบนี้เราก็ตัดฮิวแล้วกัน จัดไป โอเคได้อยู่100,000อ่ะล้างครับล้าง เราก็ตัดฮิวไว้
面倒かけないでよね。
มา เจ็บนะเนี่ยพี่ดัตเจ็บเจ็บเจ็บ แต่ฮิวไม่ได้ผมว่าดัตน่าจะตายได้อยู่นะ ตายได้ไหมได้ดิ ไปครับต้องตายอ่ะ <laughs> ผมใส่เอาตายอ่ะบอกเลย เรียบร้อยสวยงามครับ โดนระงับเอฟเฟกต์ไม่เป็นไรนะครับถ้ามีเอลแดง เพราะว่าเราสามารถล้างได้ แล้วลูเดียสของเราตอนนี้นี่คือลูกแก้วครบแล้วนะโอเคเรียบร้อยครับ โอเคครับมาก็ มาเจอทีม7บาปนะครับ ไหนดูซิมาใครโกเทอร์ไหม โอ้โหไม่โกเทอร์ไม่เป็นไร ลองดูแล้วกันไม่มาโกเทอร์ว่าโกเทอร์จะโดนเท่าไหร่นะครับ ไปผมหัวเลยช็อตแรก โอเคตัดฮิวโอ้โหบินแน่นอน เข้าขนาดนี้ เรียบร้อยครับ
面倒かけないでよね。クレイジーラッシュ。
これはどう？
โอเคตาหน้าเดี๋ยวผม โอ้แรงมากเลยป่าจริงๆ รวมนะโอฟูมินะครับ แล้วก็ตัดฮิวทิ้งไว้ ฮิวไม่ขึ้นฮิวไม่ขึ้น โดนลดเกรดไปเนี่ยอย่าลดเกรด โอเคครับโดนจริงด้วยไม่เป็นไร น่าจะเก็บได้เดี๋ยวใช้นาโอฟูมิครับ ลูเดียส เดี๋ยวก็หัวเลย จัดไป เฮ้ยบินอยู่นะ เรียบร้อยเอ้ยเดี๋ยวไม่ตายเดี๋ยวไม่ตายเฉย โอ้โหเหลือนิดเดียว ไปครับ เอาจริงรูเดียสเนี่ยคือ มันโหดโจมตีเดี่ยวเพื่อนๆ <laughs> โจมตีหมู่มันไม่ได้โหดมากนะ โอ้โห เรียบร้อยไม่เป็นไร เรามี ulti 2ตัวเขาน่าจะเก็บได้ไม่หมด สวยงามครับมาปิดเกม นี่เราใช้เก็บ stack ก่อนครับตอนแรก <laughs> มันจะได้แรงๆ damage จะ <laughs> เดี๋ยว <laughs> จบเลย 80,000
任せてください。
โอเคครับก็สำหรับคลิป PVP ในโหมดสามัญวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับรูเดียสตัวใหม่นะก็สำหรับตัวละครรูเดียสนะครับเพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นแล้วนะครับ damage เป้าเดียวเนี่ยแรงถึงใจแน่นอนนะที่สำคัญมาพร้อมกับความสามารถระงับการฟื้นฟูนะครับซึ่ง เป็นความสามารถที่เผ่ามนุษย์เนี่ยกำลังขาดอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นรูเดียสตัวนี้เนี่ยตัวตึง PVP แน่นอนเพื่อนๆแต่ comp ที่ผมมาเล่นในวันนี้นะครับ comp collabo เนี่ยก็ต้องบอกว่าทีมมันก็ยังไม่ค่อย support กันมากเท่าไหร่นะเพราะลุงจิมฮอปเปอร์เนี่ยมันช่วยเร่งรีด damage ได้ดีก็จริงนะครับแต่เราก็จะรู้สึกหลายๆครั้ง ไอ้การ์ดลุงจิมเนี่ยมันลกมือมากนะครับคืออยากจะได้การ์ดตัวละครอื่นมาใช้มากกว่านะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะเอารูเดียสไปลองในโหมดชั้นสูงกันบ้างนะครับคราวนี้เนี่ยไม่เล่นทีม collabo แล้วเดี๋ยวจะไปเล่นทีมเผ่ามนุษย์ล้วนบ้างนะก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับอย่าลืมกด like Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากแล้วเจอกันสวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずにただ。